สำหรับอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งของฟังก์ชันค่าเวกเตอร์นะคะ เราก็สามารถที่จะหาอนุพันธ์ได้โดยการหาอนุพันธ์ในแต่ละตำแหน่งของเวกเตอร์นะคะ โดยที่เรา diff เหมือนกับเรา diff ฟังก์ชันค่าจริงธรรมดานะคะ ทีนี้สำหรับอนุพันธ์อันดับที่สองของเวกเตอร์นะคะ เราก็สามารถที่จะทำได้ในทำนองเดียวกันกับฟังก์ชันค่าจริงเหมือนกันนะคะ ก็คือเราก็ diff อนุพันธ์อันดับที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ก็คืออนุพันธ์อันดับที่สองก็จะเท่ากับอนุพันธ์ของอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งนั่นเองนะคะสำหรับสมบัตินะคะหรือทฤษฎีบทของการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันค่าเวกเตอร์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราสามารถดูได้ที่ทฤษฎีบท สามจุดสอง นะคะ โดยที่เรากำหนดให้ u กับ v เนี่ยนะคะเป็นฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ที่หาอนุพันธ์ได้นะคะ ก็คือ diff ได้ทั้งคู่และ c เนี่ยเป็นสเกลาร์นะคะ f เป็นฟังก์ชันค่าจริงนะคะ เราจะได้ว่าถ้าเราเอาฟังก์ชันค่าเวกเตอร์มาบวกกันแล้วเราหาอนุพันธ์ก็คือเราสามารถ diff แยกกันได้นะคะ ส่วนอันที่สองถ้าเรามีค่าคงที่นะคะคูณอยู่กับฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ เราสามารถดึงค่าคงที่ออกมาได้ แล้วเราก็ diff ฟังก์ชันค่าเวกเตอร์นั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีฟังก์ชันค่าจริงอยู่นะคะ กับฟังก์ชันค่าฟังก์ชันค่าเวกเตอร์คูณกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เวลาเรา diff มันก็คือการ diff ผลคูณนะคะ ตัวนี้อ่า diff ผลคูณ แต่การ diff ผลคูณในที่นี้นะคะ ปกติถ้าเรา diff ฟังก์ชันค่าจริงเราก็จะเป็นหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเป็นเวกเตอร์เนี่ยเนื่องจากการคูณมันไม่สามารถสลับที่ได้เนาะ เราชินมาตั้งแต่การคูณเวกเตอร์ในบทที่แล้วละ ทีนี้ เราก็เลยจะใช้วิธีการ diff หน้า เวลาเราท่องเนาะ diff หน้าข้างหลังเหมือนเดิมนะคะ บวก diff หลังอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาเรา diff ผลคูณในข้อสามนะคะ ก็คือจะเป็น diff หน้าก่อนเห็นไหมมันจะ diff หน้านะคะ บวกกับ diff หลังถูกไหมคะ ส่วนที่เหลือมันจะเหมือนเดิมนะคะ u ก็ยังคงเดิม f ก็ยังคงเดิมนะคะ แบบนี้นั่นเองอ่ะข้อต่อไปก็คือถ้า diff vector dot กันก็เหมือนกันนะคะ เราก็ใช้จะใช้คำว่า diff หน้าบวก diff หลังเหมือนกันนะคะ dot ก็ยังคงเป็น dot product เหมือนเดิมนะคะ cross ก็เช่นเดียวกันนะคะ cross ก็จะเป็น diff หน้านะคะ บวก diff หลัง เห็นไหมคะอ่านะคะ ส่วนถ้าเกิดเป็นฟังก์ชันที่เป็นซ้อนด้วยฟังก์ชัน ก็คือ u เป็นฟังก์ชันของ f เนี่ย เวลาเรา diff เราก็คือ diff แบบกฎลูกโซ่ธรรมดา โอเคนะคะ ก็คือ diff ไส้นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น diff u ก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะเป็น u ของฟังก์ชันของ f ใช่ไหมเราก็ diff u ก่อน แล้วค่อยไป diff ไส้นะคะ ก็คือ diff f อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้สำหรับสมบัตินะคะของการอ่านหาอนุพันธ์นะคะของฟังก์ชันค่าเวกเตอร์นะคะ